กองทัพอากาศเมียนมาใช้อากาศยานทิ้งระเบิดโจมตีฝ่ายต่อต้านรวมถึงบ้านเรือนของชาวกะเหรี่ยงขยาอย่างหนักนะคะ เมื่อวานใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดบินใส่กองกำลังกะเหรี่ยงขยาที่บริเวณพื้นที่บ้านมาละมาตาไลติดแม่น้ำสารวินใกล้อำเภอผาซองและบ้านยาดูด้านด้านทิศตะวันตกของอำเภอดีมอโซ แล้วก็บริเวณใกล้กับค่ายป่าตึงตรงข้ามช่องทางบ้านเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
มาดีสิครับ มีเราเปีย ต้อนเหนือ
บ้านเรือนก็เสียหายไปหลายหลัง นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าปัจจุบันมีผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาในรัฐคยามาอยู่ในที่ปลอดภัยชั่วคราวชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้า แห่ง รวม เก้าพันหกสิบสี่ คนนะคะได้รับการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนทั้งอาหารสุขอนามัยและที่พักอาศัยโดยมีทางกลุ่ม เอ็น จี โอ เข้ามาช่วยดูแลด้วยนะคะรวมทั้งชาวแม่ฮ่องสอนที่มอบสิ่งของผ่านทางกาชาดจังหวัดและกาชาดกิ่งอำเภอ ส่วนการสู้รบในประเทศเมียนมานั้นยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้แต่ก็มีการประสานว่าขออย่าให้กระทบในฝั่งไทยเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน ขณะที่ตลอดหนึ่งเดือนของการสู้รบและหนีภัยมายังฝั่งไทยยังไม่มีผลกระทบกับคนไทยแต่หากเหตุการณ์ยืดเยื้อออกไปนั้นอาจจะต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งค่ะ